คลิปนี้มีของมาแจกค่ะ แต่ว่าต้องดูจนจบคลิปนะ รู้หรือไม่คะว่าเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันปลอดถุงพลาสติกสากลนะคะ ปาก็เลยขอตีต่างว่าขอให้เดือนนี้ละกันเป็นเดือนปลอดถุงพลาสติกค่ะ แม้ว่าจริงๆในใจเนี่ยอยากจะให้มันเป็นตลอดทั้งเดือนหรือว่าทุกปีแต่นี้ต่อไป แต่ก็เข้าใจนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยถุงพลาสติกยังจำเป็นกับใครหลายๆคนมากเวลาออกไปซื้อของต่างๆ ซึ่งมันก็เป็นความเคยชินอย่างหนึ่งนะ แต่ปาก็เชื่อนะคะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้ข้อเสียของถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งแบบนี้กันบ้างแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ด้านสิ่งแวดล้อมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นน้ำค่ะ กระบวนการผลิตถุงพลาสติกเนี่ยเราจะต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมากเลยและวัสดุของพลาสติกเองเนี่ยมันก็ใช้เวลานับร้อยร้อยปีเลยนะคะกว่าจะย่อยสลายหายไป ระหว่างที่มันถูกใช้งานเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นค่ะ ในช่วงที่มันถูกทิ้งไปเนี่ยมันก็ไปล่องลอยอยู่ในสิ่งแวดล้อม ไปอยู่ในท้องน้องเต่า ซึ่งมีใครเคยจำได้ไหมคะว่าเต่าตุ๊กที่ปาเคยรายงานไปเนี่ยเขามีถุงพลาสติกในท้องเยอะขนาดไหน หรือว่าจะไปอยู่ในท้องน้องวาฬ ไปอยู่ในหลุมฝังกลบ ไปอยู่ในแหล่งน้ำทำให้แหล่งน้ำมีการปนเปื้อนจนท้ายที่สุด เมื่อมันอยู่นานเข้ามันก็แตกสลายกลายเป็นไมโครพลาสติก ปนเปื้อนอยู่ในอาหารการกินของเราในอากาศจนกระทั่งไปอยู่ในร่างกายของเราเองแล้วด้วยด้วยปัญหาเหล่านี้ค่ะหลายประเทศจึงมีการแบนการใช้ถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งกันแบบจริงจังแล้ว แต่ประเทศเราค่ะยังอลุ่มอล่วยอยู่ แล้วก็เป็นแบบขอความร่วมมือประชาชนทุกคนมาลดละเลิกใช้ถุงพลาสติกกัน แล้วก็หันไปใช้ถุงผ้าแทน หรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น คลิปนี้ค่ะปลาและ ซีพีออล จึงอยากจะชวนคนไทยทุกคนนะคะมาช่วยกันลดละเลิกใช้ถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งหรือว่าถุงถุงหิ้วก๊อบแก๊บแบบนี้นี่แหละ แล้วก็ปฏิเสธไม่รับถุงพลาสติกหลอดหรือว่าช้อนส้อมนะคะหันมาใช้ถุงผ้าแทนเพื่อลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและเพื่อตอบแทนความดีของชาว KeepTheWorld ทุกๆท่านนะคะ เพียงคุณบอกข้อดีหรือว่าประโยชน์ของการพกถุงผ้าในชีวิตประจำวัน ใครตอบได้โดนใจปลาเนี่ยก็รับไปเลยค่ะ ถุงผ้าเซเว่นแบบนี้นะคะ และก็ตุ๊กตาน้องหมีที่ใส่ชุดพนักงานเซเว่นแบบนี้ไปเลยค่ะ พิเศษแค่เฉพาะคุณผู้ชมรายการ KeepTheWorld เท่านั้นนะคะ และก็มีเพียงแค่ ห้ารางวัลเท่านั้นด้วยแต่ถ้าหากใครไม่ได้เซตแจกนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เซเว่นอีเลฟเว่น เขามีโปรโมชั่นพิเศษเนื่องในเดือนปลอดถุงพลาสติก ชวนคุณผู้ชมค่ะมาแลกซื้อกระเป๋าผ้าพับได้สุด cute แบบนี้นะคะ มีให้เลือก สอง ลายด้วยกัน เพียงใช้คะแนน All Member หนึ่งพัน คะแนน บวกกับเงินสดอีก หกสิบเก้า บาทนะคะ จากปกติ แปดสิบเก้า บาท และถ้าหากคุณนำถุงผ้าใบนี้กลับไปใช้นะคะ ก็รับคะแนนเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ หนึ่งร้อย คะแนน ซึ่งจะแจก สิบ สิทธิ์ต่อเดือนเท่านั้น คะแนนนี้แจกถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญดีๆนะคะจากนโยบาย เซเว่น Go Green เพื่อสิ่งแวดล้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของ ซีพีออล นะคะ เพราะเราค่ะอยากให้ธุรกิจและก็คนไทยทุกคนเนี่ยรักโลกไปพร้อมกันในรูปแบบ Giving and Sharing ดังนั้นค่ะอย่าลืมรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันกับ KeepTheWorld และ ซีพีออล เยอะๆนะคะ สุขสันต์เดือนปลอดถุงพลาสติกสากลค่ะ